เอ้ยสองโมงครึ่งอ่ะ อ้าวสวัสดีครับ ครับเพื่อได้ รับหนังสือด่วนนะครับ จากทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับคือให้บ้านไม้เฮา ในส่วนคณะกรรมการหมู่บ้านและก็อสม รับผิดชอบเกี่ยวแก่กับ โรคโควิดนะครับคือศูนย์ประสานงานโดยตรงนะครับในส่วนกับเกี่ยวแก่กับ การเฝ้าระวังนะครับจังหวัดสุรินทร์ตอนนี้ ผู้ว่าได้แถลงการว่าตอนนี้กำลัง มีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหนึ่งรายเป็นแปดรายนะครับ จากนั้นจึง ขอความร่วมมือจากคณะกรรมการหมู่บ้านและกับพี่น้องอสมทุกท่านนะครับให้เฝ้าระวังเกี่ยวแก่กับโรคนี้นะครับ คือมาตรการเสียท่าผู้ใหญ่บ้าน โอ้ยคืออึดอัดเนาะ เสียท่าผู้ใหญ่บ้าน และครับที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเป็นศูนย์ประสานงานอาสาสมัครโควิด สิบเก้า นะครับ จากนั้นจึงขอนำเรียน ในมาตรการ ก่อนเฮาสิเข้าประชุมก็ต้องมีเจลล้างมือหรือว่า ล้างโดยน้ำสบู่นะครับผมก็เตรียมการไว้กับก่อนที่ ในจุดที่มาประชุมกับห่างระยะ บ่ต่ำกว่าสองเมตร นะครับกับผมก็ทำตาม เหตุการณ์ที่ได้รับหนังสือมานะครับ ให้หมู่บ้านกำหนด ปิดร้านค้านะครับให้ผู้ใหญ่บ้านโดยอำนาจของให้อำนาจของผู้ใหญ่บ้าน ขอความร่วมมือ จากร้านค้าร้านขาย ให้ปิดเร็วแน่นะครับ คือผมต้อง ให้เพิ่นปิดขอความร่วมมือเพิ่นให้ปิดตั้งแต่หนึ่งทุ่ม ไปเปิดอาตีหานะครับ ผู้ว่าเพิ่นได้สั่งการมานะครับ ดังนั้นจึงขอความร่วมมือจากอสมผู้ที่รับผิดชอบแต่ละครัวเรือนนะครับกับคงที่ได้รับผิดชอบ ครัวเรือนละ ไอ้สิบครัวเรือนต่อหนึ่งท่านแม่นบ่
หลายกว่านั้นก็มี
นะครับ ครับมันก็มีบางคนก็หลายกว่านั้นก็บ่เป็นหยังก็คงที่ควบคุมได้ นะครับในส่วน มันก็สิมีบางกลุ่ม นะครับที่มาจากต่างจังหวัด ที่อยาก ว่ายากแน่ ด้วยที่เขาให้กักตัว อยู่สิบสี่มื้อก็บ่ให้ออกไปใส่กับบ่ได้ห้ามคือว่าก็บ่ได้ห้ามเด็ดขาดแต่ว่าก็ยังไปอยู่ ในส่วนนี้ก็ในช่วงนี้ อยากให้พี่น้องอสมหรือว่าคณะกรรมการหมู่บ้านเฮา ได้แจ้ง ไปถึงครัวเรือนที่รับผิดชอบนะครับว่า พี่น้องที่อยู่กรุงเทพ นะครับหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดอยากลงมาก็ในช่วงนี้อย่าตะเปล่าลงมานะครับ ในช่วงตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไปถึงวันที่สิบห้าเมษายนนะครับยาทับเผาลงมา กับลงมาก็ให้มันหลังไปหันก่อน ถ้าเพิ่นประกาศพรกใหม่หรือว่าเพิ่นสิขยายเวลา เราจะคอยฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางรัฐบาล เพิ่นประกาศพรกฉุกเฉินนะครับหากว่าได้ประกาศเคอร์ฟิวนะครับในส่วนนั้น ก็อยากให้ พี่น้องบ้านเฮา ได้ไปซอยกันพูดคุยกับร้านค้าร้านขายเกี่ยวแก่กับการขาย เหล้านะครับ ขายเหล้าขายเบียร์คือขายย่อยขายย่อยก็บ่ให้ขายนะครับก็ให้ขายเป็นเวลา ในส่วนการขายเป็นเวลานะครับ ก็เวลาตั้งแต่ ให้ขายได้ตั้งแต่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ไปถึงสิบสี่นาฬิกา นะครับขายได้ คือตั้งแต่สิบห้าโมงเช้าฮอดบ่ายสอง ช่วงระยะนี้ขายได้นะครับ แล้วก็มาเว้นวรรคอีกบัดนี้สิบเจ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบสี่นาฬิกา นะครับ เพิ่นให้ขายได้ ให้อายุตั้งแต่ยี่สิบปีขึ้นไปได้ครับจังซื้อได้ นะครับให้เว้นวรรค ถึงวันที่สิบห้านะครับเพิ่นสิ ให้ห้าม และควบคุมเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์ในช่วงนี้ระยะนี้ ช่วงตั้งแต่วันที่ มื้อนี้วันที่หนึ่งแหละเนาะครับวันที่หนึ่งนี่แหละถึงวันที่สิบห้า นะครับ แล้วมาให้ กำหนดหมู่บ้าน ตั้ง นู่นรัฐ ธรรมนูญเองนะครับประจำหมู่บ้าน ประกาศ ในวันที่ หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายนนะครับก็คือใน บ่ให้คนในบ้านออกไปบ้านอื่นแล้วก็คนบ้านอื่นบ่ให้เขาเข้ามาในบ้านนะครับคือให้เฮ็ดจังซี่ในช่วงเวลา ตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีห้า นะครับ ตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีห้า แล้วก็ให้คณะกรรมการหมู่บ้าน ตั้งจุดตรวจจุดสกัด ทางเข้าออกหมู่บ้านแต่ว่าถ้า แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับแต่ว่ามันก็คงติดตั้งบ่ได้ดอกเพราะว่ามันทางเขามันมาหลายทาง คณะกรรมการหมู่บ้านก็บ่เพียงพอในส่วนที่ กับ อยากให้พี่น้องอสมนี่แหละสอดส่องดูแลเอานะครับ ในส่วนมาตรการ คือผมก็จะให้เพิ่นบันทึกให้ทางเลขาบันทึก รายงานประชาคมในมือนี้ส่งมืออื่นแต่เช้านะครับต้องไปส่งให้กำนันแต่เช้า เพราะว่าจังได้เอิ้นพี่น้องคณะกรรมการมา คือในช่วงร้านค้านะครับ ผมก็อยากให้พี่น้องผู้ที่เป็นร้านค้าร้านขาย ให้ปิดแต่แกหนึ่งทุ่ม นะครับ หรือถ้าเป็นไปได้นะครับจัก เลทไปจักสองทุ่มก็ได้นะครับกับ ทุ่มครึ่งก็ได้นะครับทุ่มครึ่งไปถึงตีห้านะครับ แต่ว่าคุ้มดงสบายนี่หูสึกว่าสิมีคนหนึ่ง ตีสามตีสองสิย่างแม่งแม่งแม่ง ไปหาร้านค้าที่เปิด แต่ว่ามันก็มีอยู่ร้านเปิดโดยที่เพิ่นบ่ได้ เสียภาษีดอกในบ้านเฮาอยากดำเนินการ ครับเห็นใจพี่น้องคือกันในส่วนนั้นก็มันมีอยู่นะครับ แต่ว่าเยี่ยวนี้นะครับ ถ้า ขัดเข่งแห้งเกินไป มันก็สิขาดสายก็สิขาด ย้อนเกินไป มันก็บ่ บ่ค่อยดีมันถือเจ้าของ ผมก็ต้องเอาเสมอนะครับเสมอคือเห็นใจพี่น้องเฮา ซึ่งสองฝ่ายนะครับ ที่ให้ที่เอาประเด็จการแห้งมันก็บ่ได้ผมก็เฮ็ดงานลำบาก ถ้าเข่งเกินไปนะครับถ้างานเกินไปมันก็บ่ดีแต่ตัวผมเอง คือ ละเลยปล่อยปละละเลยหน้าที่นะครับผมได้รับ มอบหมายมาจากผู้ว่านะครับผู้ว่าสั่งการมา ให้อำเภอทุกแห่ง นะครับช่วงนี้ก็รู้สึกว่าสิย้ายไป ห้าสิบกว่า เอ้ยห้าสิบกว่าอำเภอนะครับที่ย้ายในอำเภอโดยที่ อำเภอใดที่มี โรคนะครับมีคนเป็นโรคโควิดนะครับรู้สึกว่า ในจังหวัดสุรินทร์นี่มีอยู่หาอำเภอ นะครับที่ ย้ายซับเปลี่ยนกันนะครับตัวนี้ก็ ระดับสูงๆขึ้นไปนะครับผู้ว่าสั่งย้ายด่วน นะครับตัวนี้ก็ขอ ในบ้านเฮากับ ถ้าผู้ใด บ่ให้ความร่วมมือ คือบ่กักตัวเจ้าของที่มาจาก ต่างจังหวัดนะครับ ในกลุ่มเสี่ยง ก็ให้แจ้งผมนะครับ หรือว่าแจ้งทาง ไลน์ของอสมทางโรง พยาบาลส่งเสริมก็ได้นะครับเพิ่นสิมีหน่วยงานของเพิ่น ร่วมกับทางฝ่ายปกครองที่จังหวัด กักที่จังหวัดแล้วก็กลับมาบ้าน มากักอยู่บ้านอีกบัดนี้ก็ส่งดำเนินคดี นะครับ เสียทั้งเงิน ทั้งถือกักโต ไปกักจังหวัดสิบสี่มือ มาในบ้านก็สิบสี่มือ บัดนี้ก็เข้าไป เสียค่าปรับอยู่ศาลนะครับ ตัวนี้ก็ขอฝากไว้น้ำแน่ก็ไปเตือนน้ำแน่นะครับ ผู้ที่มาจากต่างจังหวัดเขากับบ่ฮู้ดอกว่าเขาสิติดบ่ติดเขาเองเขากับบ่ฮู้เพราะว่าตอนขึ้นรถมานั่น เขาก็ตรวจไข้วัดไข้ก็จริงนะครับมาใน รถโดยสารหรือว่ามาน้ำรถเจ้าใดที่มันมันก็มีสิทธิ์ติดได้นะครับในส่วนนั้นก็ขอฝาก พี่น้อง คณะกรรมการหมู่บ้านและอสม ช่วยกันดูแลนะครับอย่าให้มันมี คนติดในบ้านเฮา นะครับแต่ว่าบางหมู่บ้านเพิ่นก็ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าบ้านเฮานี่ก็ ก็บ่บ่สมบูรณ์แบบปานใดนะครับมันก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นบ่เชื่อฟังแน่ ไป แออัดกันอยู่เป็นบางหม่องบางจุดนะครับเพราะว่าเฮากับไปวัยรุ่นนี่มันสิไปหลายหม่องนะ ไปหลายหม่องก็จักหม่องแน่ก็มีหมู่มาแต่กรุงเทพก็ติดคือคล้ายๆกันครับอยู่บ้านน้ำค่ำตัวอย่างบ้านน้ำค่ำนะครับหมู่แปด ที่จับไปเลยนะครับ มันก็สิเป็นรูปแบบจังซี่คือเอากฎหมายมา มาอันนี้เลยนะครับก็อยากฝาก ผู้ใดมีลูกมีหลาน อยาก มาก็พยายามนะครับโทรมาว่าอย่าทักเข้ามาในช่วงนี้ ฮอดวันที่สิบห้าเมษายนนะครับ ฮอดวันที่สิบห้าเมษายน ให้พี่น้องเข้าได้ รับทราบไว้น้ำแน่นะครับเตือนไว้ นะครับคือมาตรการที่เพิ่นให้ประชาคม ก็มีแค่นี้นะครับคือ ให้ตั้งกฎกติกาในหมู่บ้านหรือประกาศ ธรรมนูญหมู่บ้านนะครับในส่วนที่ ออกกฎหมายบังคับ มานะครับคือตามหนังสือ ทางผู้ว่าส่งมานะครับมาทางอำเภออำเภอก็ส่งต่อมา หาในหมู่บ้านแต่ละหมู่ผมก็จะไปเร็วๆเลยนะ แต่เอาตามตามที่ ตั้งแบบตามที่เพิ่นส่งมาให้เลยนะครับว่า เอาปิดร้านค้า เวลาทุ่มครึ่ง นะครับถึงตีห้า นะครับวันนี้ก็ ให้ขอความร่วมมือเดี๋ยวผมก็จะประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับขอความร่วมมือร้านค้า เกี่ยวแก่กับขายเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์นะครับ แต่ในช่วงเวลาที่กำหนดนะครับ ช่วงเช้า กับเวลาหาโมงเช้าถึงบ่ายสองช่วงเช้านะครับ ช่วงแรงก็ที่สิบเจ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบสี่นาฬิกา หรือว่า ในช่วงนี้นะครับเวลามันที่มีกำหนดให้นะครับ
ช่วงเช้านี่ขายบ่ได้เลยแม่นบ่เหล้า
ช่วงเช้านี้ขายได้นะครับสิบเอ็ดนาฬิกาถึงบ่ายสอง
บ่แม่นเช้าเด้
ห้าโมงเช้า
ห้าโมง
เออช่วงเช้าอีหลีนี่บ่ได้นะครับ
ช่วงเช้านี่บ่ได้อีหลีเพราะว่า
ครับ
ส่วนมากคนสิไปเป๊กแต่ยามเช้า
แต่ว่าตัวนั้นเป็กก็ต้องซื้อตุ้นไว้แล้ว เออมันหังพอตุ้นดอก
มันบ่ตุ้นแล้วเห็นขวดใหญ่มันก็ฟาดว่าขวดใหญ่มันตีนแล้ว
นะครับขอขอฝากทางนี่มองมองฮีไว้น้ำในเด้อนี่ จุดมองฮีนี่ มอง
มองซุงอีเวนมองจ้าเตอนี่
เออ
มองซุงไก่นี่
บอกบอกบอกมันน้ำแน่
เดี๋ยวไปจกกระตาซุ่มอสมไปบอก
มันเพราะว่ามัน จังวัยรุ่นจังมันมาแต่ทางไหนแน่มัน หน้าแปลกๆก็มี
บ่หันเว้ามันย่านมัน
บ่หันว่าก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาหาผมผมสิ รายงานให้
สิตีเอา
หูก็ถ่ายรูปเอาถ่ายรูปเพราะแต่ถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอก็ได้นะครับ มันบ่ฮู้ว่าสิ มันก็บ่แน่นอนปานใด เดี๋ยวผมสิประชาสัมพันธ์ เป็นทางการใน
บอกเลยก็บอกไปขังช่วงนี้แล้วมันไปขังไว้เนี่ยมันจะจื้อ
มื้อเช้า นะครับเพราะว่าในช่วงตอนนี้เฮาก็ต้องทำตามปฏิบัติตาม
เห็นของเห็นของขังมันบ่จื้อ
นโยบายของรัฐบาล นะครับผมก็บ่อยากที่อันนี้เกินไปดอกครับแต่ว่า เพิ่นก็บังคับผมผมก็ต้อง สมมุติก่อนในช่วงนี้ช่วงฮอดวันที่สิบห้าเมษายนนะครับ
ไอ้ผู้ใหญ่เด้
ควบคุมไว้แน่นะครับ
พอดีเลยอีปุ๋ยมันก็มาสิบเก้านี่ล้างสิบเก้า
จักสิว่าจะได ก็มีหลายหลายคนอยู่ดอก จัง กลุ่มร่มสบายนะก็มีบักหัวเหลืองนั่น บอกบอก แล้วก็อีลูกสาวมันไปจะไหน มันได้อยู่บ้านอยู่เฮือนบ่ผู้ใดรับผิดชอบ
มาอยู่หักมาเด้อเสือยืนยืนคือเก่า
นั่นแหละบอกมา
บ่จำหนีเนาะ
บอกมัน
บ่มาก็บ่แก่
บอกมัน
เอานั่นหมอไป
ใบอันนี้ แจ้งแล้ว
บ่แก่
ออกคือเก่าก็เดี๋ยวสิ
แจ้เขาสิมาเอามันไปศาลเอง
ผมสิแจ้งตำรวจ มาดำเนินการเอา
เอามันไปโหลดยังวะ
หมายสารเขาก็ให้มาแล้วแต่เนี่ยเราสามารถออกไปให้แก้เขาจะมาเอาไปกักตัวเอง
หมายสารก็ให้แล้ว
ผู้ใดรับผิดชอบในเขตนั้น
เกินไปเนาะ
นอนเฉยบ่
ไปบอก
มันไปนอนอยู่ฮ่องกงผมมันรักนอน
ไอ้ บอกบอกยามันนำ
บอกยาแล้วยาก็แล้วแต่ทีละทีละไม่พอยาเบาคำหนึ่งสี่คือเก่าบ่หันว่าจะเรื่องผู้ใหญ่
อืม
แต่ปวดพะโพดีเนาะ
ก็ได้ คือเขาบ่เชื่อฟัง นี่ก็ติดชอบมีหน้าบ้านเนี่ยคือกันเลยนั่น เดี๋ยวสิแจ้งออกไปมันสิทนจับที่บ้านเฮามีแต่คนมึนๆ เดี๋ยวผมก็บ่อยากเด็ดขาดแห้งปานไหนมันหัก
แม่น
หนังสือมันก็
แม่แม่แม่ มันต้องเอาไปคนหนึ่ง
มาบัดนี้ผมก็เดือดร้อนผมคือกัน
ให้เขาเห็นก่อนนะ
ให้มันตัวอย่าง
เออแต่มันที่ยาก เนี่ยบอกซื่อๆบ่ไปบ่เถื่อ
เออ
จับผู้หนึ่งไปให้มันเห็นเลย
นั่นแหละ
แล้วมันก็สิหมดเขตกักโต
เออ ว่าจ้างก็บ่กล้าออก เอาไปเลยผู้หนึ่ง
เบิดมือ
มันได้จะบอกว่าไงนะขี่รถมาบ่ได้เขาว่าพออยู่แต่แต่อู
ตัวนี้มัน ได้คำสั่งมาจากอันนี้มันโทรมาบอกก่อนแล้วมันก็จะกักตัวของมันเอง
มีหมายสารมี
มันหูอยู่ตามกฎระเบียบของมัน
เขากันนับมือนับเว้นกูให้เวลา
บักกันนี่ บักหัวนี่มันบอกว่ามันโทรมาก่อนแล้วมันแจ้งมาก่อนแล้วจังมันมา
มันยังบ่
เขามีความรับผิดชอบสังคม
มันก็อยู่ให้
เออนี่คือ
มันแก่ก็อยู่
คือคนเขารับผิดชอบสังคม
เขา
เออ เขาก็บ่ได้เขาไปมั่วกับผู้ใดมันก็อยู่ของมันต่างหาก มันก็บอกว่ามัน หูจักกาลเทศะอยู่ตัวนี้ มาสู่เที่ยวมันสิไปใส่
มันหาบ่ไปบ่มามันก็นอนอยู่แต่
มันก็ ยังเลาะว่างๆว่ามาสุดนี้มันมามากักตัวดี มันบอกว่าที่คือ มาตรการเขานั่นแหละมันก็ยังว่า นี่คือคนเห็น สังคม จังหมอแน่กับเว้าเว้ย เว้าก็เว้าซื่อๆ
ทำมาหากิน
เออ เอามีหยังท่านประธาน
เดี๋ยวเติมเติมกัน ครับขออนุญาตนะครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่นะครับ
แม่
ก็คือมีขอเพิ่มเติมกับท่านผู้ใหญ่นำเพราะว่าตามที่ผู้ใหญ่ท่านได้
ประชาคมหมู่บ้าน
ประชาสัมพันธ์คืออยากแจ้งอสมเฮาทราบนำนะครับ คือหนึ่งการลังท่านกสลาดตัวอยู่ดอก เนาะครับ แต่มันก็ผิดระเบียบ คือท่านผู้ใหญ่ละวานล่ะ ก็คือในบ้านเฮานะครับ ประเทศที่ บ่ไก่ข้อรวมมือกันมีครับ ก็บ่ไก่บ่ใกล้จากงานประธานอสมหลักกับผู้ช่วยนำ นะครับ แต่ผมสิรายงานไปก็จังไดเรา ก็คือมีความผิดคือท่านผู้ใหญ่เป็นผู้ปกครองนะครับ คือหนึ่งก็บ่อยากให้ก้าวไกล คือศูนย์ กรมการปกครองนะครับว่าแจ้งอสมให้นำคือท่านผู้ใหญ่ต้องไปแจ้งผู้ใหญ่นำจะคอย มาในศูนย์ของรปสตคือผู้ใดประธานอสมครับ เพราะว่ามีหนังสือรายงานจากใครกับผู้ใหญ่แต่ ของรปสตมันสิคนละอย่างนะครับกับผู้ใหญ่ที่ละเอียดคือกันเพราะว่าผู้ใหญ่ในกรมการปกครองก็ต้องก็ต้องรายงานกำนันกำนันต้องรายงานนายอำเภอ ผมเองก็ต้องรายงานศูนย์ศูนย์ใหญ่คือรปสตหนองกระทุ่ง คือศูนย์ในหมู่บ้านก็คือประธานอสมนะครับ ก็ได้ดอก นี่ มีคนมาจากนั่นจากนี่ก็คือหนังสือต้องมีรายชื่อเขานำนะครับชื่อที่อยู่อายุก็ไปห่วงนะครับไปแจ้งรายงานศูนย์ก่อน เดี๋ยวจะคอยโทรเขาไปรายงานนะครับ คือรายงานไปนั่น หมอก็บอกว่าในหมู่ว่าข้างนี้เป็นผู้ใด นะครับก็คือมาแจ้งศูนย์นำนะครับแจ้งผู้ใหญ่นำ ตัวนี้ก็ดีครับรายงานไป แต่อันหนึ่งนะครับ การมีบางคนคือผู้ใหญ่บ้านอ่ะผมก็เห็นขี่รถอยู่คือ เห็นอสมมาแจ้งมารายงานเนาะทั้งที่มอบหมายงานให้ทุกคนที่รับผิดชอบในครัวเรือน ที่ท่านรับผิดชอบนะครับก็เห็นขี่จัก มอเตอร์ไซค์อ้อมไปอ้อมมา <laughs> คือผู้ใหญ่บ้านล่ะ เป็นจังได๋คือเห็นมารายงานเนาะผมเอง ว่างไงยังดีนะครับมี เอกรัฐ สุวรรณรัตน์เนาะครับมารายงานตัวเองเลยเนาะ เออดีดีดีเลย สงสัยสิได้ใบมาจากเงินผู้ใหญ่นำนี่แหละก็เลยว่าไปรายงานผู้ใหญ่ยัง คือมาดาไฟคือจะไหนนี่แหละ ผมก็ออกจากเวรบ้านหนองฮูพอดีนะครับมาแกก็มารายงานตัวเนาะก็ดีอยู่หรอกผมก็รายงานเขาศูนย์ ก็น่าถือว่าการดีอีกอย่างหนึ่ง คนที่พี่น้องวัยรุ่นที่บ่ให้ความร่วมมือปานใดนะครับบัดนี้เริ่มพบว่าสังสรรค์เจ้ามามวนเปิดเพลงแล้วก็เต้นเนาะก็เลยว่าอยากอยากไปเต้นอยู่อำเภอบ่ มันก็ที่เงียบไปเหนื่อยเนาะ หรือว่าใครอยากไปเต้นในอำเภอเดี๋ยวสิบอกผู้ใหญ่เด้อ แต่รายงานเยอะนี่กัน อาจจะเงียบลงเนาะ
บ่แม่นอำเภอหรือจังหวัด
พอดีเนี่ยยังกับบ่ใส่เนาะ แก่กับแก่เดียวกันแหละเพิ่นกินเหล้านำกันเนาะ <laughs> ก็เลยว่าโอ้ยเหตุกันมันละต้นอสมแล้วต้นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเด้อที่อยู่ในฝ่ายปกครองว่ากันเหตุครับก็เตือนอยู่ นอกจากนั้นก็เงียบไปเดิกๆเดินๆก็จักได้เหล้ามาจังไดแล้วกิน ก็ที่ได้มาตรการในตัวนี้นะครับก็ถือว่า เป็นคำสั่งของด่านหน้าอำเภอนำในจังหวัดเจ้าของ นอกจาก ตัวนี้ก็มาจากไสน้องอาเตยเนาะ ผมก็เห็นขี่รถก็เลยว่าบ่มีไผรายงาน
มาจากสังขะ
จากนั้นขอฝากอสมเฮานำนะครับตามที่ท่านผู้ใหญ่มื้อนี้ สงสัยสิเมื่อวานนี้ผมเห็นหนังสือว่าจะมาให้ผู้ใหญ่คือกันใน ให้ทำความสะอาดแล้วก็ล้างในในศูนย์กองทุนเฮานำนะครับล้างบริเวณมื้อนี้เนาะเพิ่นมีหนังสือมานี่แหละเมื่อวานเห็นผมมาจากออกเวรมาเนาะ ก็ถือว่า ทาง หม่องที่ผมไป คัดกรองรณรงค์อยู่ทางบ้านหนองฮูนะครับหมู่บ้านก็มีผู้ไข่ดอกหอยานตำรวจ ก็ได้ไข่ขึ้น ตำรวจหลายนะครับกองมือเขาก็ดีพอเราบ่ขาดที่อย่างนี้เนี่ยนี่แหละ เลยให้นางจะข้าวนะครับก็ไปได้ ก็ถือว่าหลายกันอยู่ ตำรวจก็สิบ่ถือกันว่าได้ดอก แนวมึงส่งรายงานผิดคือกันกับมึงเขารายงานนี่แหละ ทางตอนแรกก็รายงานอย่างหนึ่งทางรัตนารายงานอย่างหนึ่งเอาหนาไปเอาหนามันนะครับก็เลยเมื่อวานเห็นตำรวจบอกกัน จังกันก็บ่เป็นหยังนะครับจังผ่านเฮาจังซี่ก็ คือว่าให้ความร่วมมืออสมเฮาก็อย่าลืมรายงาน ก่อนที่มารายงานผมก็ต้องคันมีคนมาก็ต้องแจ้งผู้ใหญ่ก่อนเด้อครับจะคอยมารายงานศูนย์รพสตเนาะ ก็คือประธานอสมเป็นคนรายงาน
นั้นมองนี้ ต้องบ่ต่ำกว่าเท่านั้นคนเท่านี้คนบ่คือสิมีความผิดบ่
หาคนหาคนขึ้นไปครับ หาคน
เนาะตัวนี้เฮาเฮาเฮาก็
ไม่เกินห้าคน
เออบ่เกินหาคนเนาะเฮาก็ตั้งตามตามที่เพิ่นมาฮะแต่เฮาก็ต้องบ่บ่ขัดต่อระเบียบของที่เพิ่น
อืม อืม
ยังหลายหา
ประกาศมาเนาะ
อืม
ก็คือ ตอนนี้ก็ทราบข่าวว่าที่มาจะมานี่ผู้ผู้เพิ่นกักเพิ่นก็กักอยู่มันไปอยู่ทงอยู่ป่าเพิ่นก็ไปอยู่ แต่ว่าอันผู้บ่กักก็มี
อืม
เนาะครับผู้บ่กักก็มีบัดนี้เฮาก็สิ ให้ทางอสมแม่นบ่
เออเบิ่ง
ไป
เบิ่งช่วงช่วงจังหวะ
เบิ่งเบิ่งกับเออเบิ่งกับเบิ่งซื่อๆเลยครับเบิ่งซื่อๆก็เขายังบ่ทันกักโตอยู่เขาก็ต้อง
ไปบอกเขานำ
มาตรการเด็ดขาดเนาะ
อืม
จังซี่ ผมก็สิมีเรื่องเสนอแนะต่อที่ประชุมซ้ำซ้ำนี้เนาะ
แต่เสียบอกจะได้คุณหมอก็ออกมาไม้สารเขาก็เอาไปให้คุณหมอก็มาแนะนำเองจนว่า
เออ
พาคุณหมอยางจนวิ่ง
เออนะครับก็ ตัวนี้ก็มอบหมายให้ทางอสม นะครับ ผมก็บอกแล้วว่ามอบหมายให้ทางอสมที่รับผิดชอบเพราะว่ากรรมการมันบ่ได้รับผิดชอบแบบไอ้แบบครัวเรือนคืออสมนะครับ กรรมการก็มีแค่ สิบคนมันก็สิรับเป็นชุมชนจักสักกับบ่ได้นะครับคือคณะกรรมการหมู่บ้าน ครับโดยตำแหน่งก็มี ผู้ใหญ่ผู้ซอยส่วนมากก็สิบ่ค่อยได้อยู่บ้าน ก็ไปเดี๋ยวก็ไปเขาเว้นเดี๋ยวก็ไปประชุม ลุกปิ่นลุกไปอยู่จังซี่อสมก็ อยู่บ้านอยู่ก็ ซ่อมเบิงถ้าเห็นไปให้อสมแต่ละคนไปตักเตือนนะครับ นะครับมารายงานผมก็ได้ ผมก็จะรายงานต่อไปว่า ผู้นั้นผู้นี้มาจาก จุดนั้นจุดนี้ วันที่เท่านั้นเท่านี้ บ่ยอมกักโตในบ้าน นะครับไปเที่ยวมองหันมองนี้เดี๋ยวผมสิรายงานไปจากสี่ ให้ทางเจ้าหน้าที่เพิ่น จัดการเอง โดยที่เฮาบ่มีอำนาจที่ไปจับเขานะครับตัวนี้ให้ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นรายงานเองนะครับ คือรายงานเจ้าหน้าที่แล้วจบนะครับ ครับก็คงสิมีเรื่องทำนี้นะครับท่านใดสงสัยนะครับ หรือที่เพิ่มเติม ผมเอาผมจะตั้งเอาถุงเครื่องนะครับขอความอนุเคราะห์ร้านค้า ทุกร้านนะครับร้านค้าย่อยหรือบ่ย่อยหรือร้านค้าจะไดก็ ขอความอนุเคราะห์ ให้ปิดนะครับฮอดที่ห้า หรือว่าท่านที่มีเทคนิคในส่วน ให้เขาซื้อไปตุ้นไว้ก็ได้ ในส่วนการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ว่าบ่จักคน
แต่ช่วงเช้านี่ขายบ่ได้นะครับเกิดหามันมีเพราะว่า นายอำเภอสั่งการมาก็สิมีเจ้าหน้าที่ ซุ่ม ที่รถมาเล่นมาหยังกับบ่แน่คือกันไหน นะครับพรบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ก็สิ หนักแน่อยู่ได ก็คือเขาทุ่มทุ่มตรงนะครับ
เขาเลื่อนให้อืม
ครับ บอกคือคือคือแล้วแล้วแต่ความเหมาะสมของหมู่บ้าน ก็เห็นใจ
เขาก็ให้
แล้วแต่ความเหมาะสม
ให้ตั้งกฎเอาเองในหมู่บ้านให้อำนาจผู้ใหญ่
บอบอมันสิบ่กลับครับเพราะว่า เขาก็สิมีข้อยกเว้นไว้แล้วแต่ความเหมาะสม ในหมู่บ้านนั้นๆ ก็คือคือกับบ่ให้ แข็งแห้งกับบ่ให้อ่อนแห้ง แล้วแต่ความเหมาะสมของหมู่บ้านนั้นๆนะครับ
ตัวเนี่ยยายที่แตกอายุถุงเพิ่งอยู่ แต่สิตายทั้งหลายเลย
นะครับ
หมู่เราก็ไปซื้อวัตถุ
ครับก็คงสิมีเพียงแค่นี้นะครับนี่ไผเพิ่มเติมอีกว่าอบต เก็บเงินค่าเกี่ยวเขาเหมือนยัง ครับครับขอขอบคุณขอปิดประชาคมครับ